สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ได้พระมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ทั้งพระกล่องแล้วก็พระเหรียญนะครับ วันนี้ ไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วก็ ยังไม่หยุดตกเลยครับ ก็ต้องอยู่บ้านนะครับ ก็มีเวลามาลงคลิปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ได้พระอะไรบ้างครับ มาดูพระกล่องกันเลยนะครับ นี่เป็น แหวนนะครับของหลวงพ่อแช่มครับวัดฉลองนะครับ นะฮะเป็นแหวนอัลปาก้านะครับ เอ่อร้อยสิบปีนะครับ เหรียญไม่ทันไอแหวนไม่ทันหลวงปู่นะครับ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่ว่า น่าจะทำมาเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ฮะ ก็สวยงามนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็น่าจะใส่ได้พอดีนะครับ นิ้วนางนะครับ แหวนวงนี้ไม่มีราคานะครับ ไม่มีราคาครับเพื่อนเพื่อนๆ <laughs> อย่าเพิ่งถามราคามานะครับ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยนะครับ แล้วก็อีกองค์นะครับ เป็นพระปิดตาของ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ก็น่าจะเป็น ยุคหลังครับปีหนึ่งเก้าก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ น่าจะเป็น เจ้าคุณวิเชียรหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าผม ปีลึกดีนะครับ ก็เลยหยิบมานะครับ อาจจะยังไม่มีราคานะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเห็นว่าเป็นของวัดเครือวันปีลึกใช้ได้ก็ หยิบมาก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็สวยดีครับผม ในราคาไม่แพงครับ ต่อไปนะครับได้มาอีกสององค์นี้เป็น สมเด็จนะครับ สาย อีสานนะครับ วัดป่าหนองหลุบนะครับ หลวงพ่อกิติศักดิ์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีสององค์ มีฝังเม็ดพระธาตุด้วยหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดอะไรนะครับ มีหมายเลขกำกับด้วยนะครับ ก็ในพื้นที่ในพื้นที่เรียกว่าศิษย์สายตรง หลวงพ่อกิติศักดิ์นี่ก็ น่าจะมีราคาเล่นหานะครับ นะฮะ เพราะว่าสร้างน้อยนะครับ ก็จะมีพิมพ์พิมพ์สมเด็จแล้วก็พิมพ์ยอดยอดขุนพลนะครับ สร้างหลักร้อยองค์ฮะนี่ฮะมีเส้นเกษาด้วยครับ อันนี้หมายเลขหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ อีกองค์หมายเลขอะไรเนาะเดี๋ยวดูดู ร้อยแปดสิบนะฮะ ก็ น่าจะมีราคาเล่นหาในกลุ่มนะครับ เก็บไว้ก่อน ก็ช่วงนี้เห็นสายสายเต่ากำลังมาแรงนะครับ เป็นเต่าหลวงปู่ล้อมวัดไผ่รื่นรมนะครับนครปฐม เป็น รุ่นล้อมพุทธคุณนะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบประวัติการสร้างนะครับเห็นสวยดีนะครับก็ก็เลยเช่าบูชามาครับ ขายไม่ได้ก็เก็บไว้นะครับ อาจจะผมหา มุมส่องชัดๆให้นะฮะ แป๊บนึงนะครับปรับกล้องก่อน นี่ฮะ ก็ด้านด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะตอกโค้ดลอลิงนะครับแล้วก็มีหมายเลขด้านนี้นะครับ หนึ่งหกสองนะฮะ ก็มีเนื้อทองทิพย์แล้วก็ เนื้อ กระไหลลงยานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่ก็นี่ฮะ เห็นเป็นเหรียญเต่าแล้วก็ คล้ายๆรุ่นรวมพุทธคุณของ หลวงปู่หลิวนะครับ ก็จะตอกเหมือนกันครับด้านหลังก็จะตอกเอ่อลอลิงนะครับโค้ดลอลิง นี่ครับ แล้วก็จะมีหมายเลขเหมือนกันครับ สี่หมายเลขสี่ร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่ละรุ่นจะสร้างไม่ค่อยเยอะนะครับเท่าที่เปิดดูในประวัติการสร้างก็น่าจะ หลักหลักร้อยนะครับหลักพัน พันต้นๆนะครับ หลัก นี่ฮะ เนื้อ ทองทิพย์ ลงยาธงชาตินะครับ สวยนะครับ แต่เหรียญนี้ก็จะได้ ได้ดีหน่อยก็คือนี่ฮะหมายเลข สิบเก้านะครับเลขสวยด้วยนะครับ ก็กะว่า ถ้ามีเวลาก็จะเลี่ยม เลี่ยมไว้ใช้นะครับองค์นี้นะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดู พระเขี่ยกองนะครับทีนี้ <laughs> เพราะว่าพระพระกล่องนี่ก็ จะซื้อง่ายหน่อยเพราะว่า จะมีชื่อมี ปีพศบอกนะครับ ซื้อตามที่ชอบนะครับเพราะว่าแท้แท้แน่นอนอยู่แล้วนะครับพระกล่อง ปีเพิ่งสร้างใหม่ๆนี่ดูง่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ หลายๆคนอาจเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับเหรียญ มีความพิเศษก็เลย ต้องหยิบมานะครับ เป็น วัดสารคลืนนะครับวัดที่ มีเหรียญเสือกลับนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับที่ไปออกวัดสารคลืนนะครับ ก็ไปปลุกเสกที่นั่นนะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ พระประธานในโบสถ์นะครับนี่ฮะวัดสารคลืน ปีสองสอง หลวงพ่อ หลวงพ่อสีเข่านะครับสังเกตจะดูว่า หลวงพ่อจะมีเข่าซ้อนกันนะครับ นี่ฮะ มีสี่เข่านะครับ ส่วนประวัติการ จัดสร้างหรือว่าที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีสี่เขานี่ก็ ลองเข้าไปศึกษาเองนะครับเพราะว่า ถ้าเล่าแล้วมันยาวนะครับ นี่ฮะก็เหรียญที่สวยงามนะครับปีก็ลึกใช้ได้นะครับ เหรียญ <coughs> ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพญาแลชัยภูมินะครับ แต่เหรียญนี้ รู้สึกว่าเขาจะตีเป็นเหรียญเก๊นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าเพราะเพราะอะไรนะครับ เพราะแต่เหรียญนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหรียญเลียนแบบนะครับ ไม่ไม่ต่อโค้ด แต่ก็ดูดูเนื้อหาดูอะไรก็ ใช้ได้นะครับ ตัวตรงตัวตัดอะไรก็ได้หมด แต่ว่าทางทางกลุ่มเขาไม่เล่นว่าเขาตีเป็นเป็นเหรียญเก๊เลยนะครับ อาจจะมีการเอา บล็อกเก่าไป ไม่ทำลายแล้วก็ไปปั๊มขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เหรียญก็เลย สวยงามนะครับ เหมือนของจริงครับ อาจจะตัวตัดไม่ใช่นะครับ ก็เป็นไปได้ครับ ส่วนมากก็ ที่แยกจะแยก เก๊แท้ยากๆว่าพบเอ่อก็จะมีสาเหตุที่ว่าไม่ทำลายบล็อกนี่แหละครับ ต่อไปเป็นเหรียญ ก็ได้มาบ่อยครับ หลวงปู่พรหมาเขมจาโรนะครับ เป็นเหรียญที่ ไม่ เจอบ่อย แล้วก็ไม่ ไม่น่าจะมีเก๊นะครับ เหรียญไม่น่าจะมีเก๊แต่เหรียญนี้น่าจะถอดพิมพ์มาจากรุ่นแรกนะครับ เพราะว่า เหรียญรุ่นแรกที่จะ หลวงปู่จะสวมแว่นตานะครับ รุ่นนั้นก็จะเล่นกันแพงนะครับ หลักพันนะครับ แต่เหรียญนี้ก็ น่าจะ อยู่หลักร้อยสองร้อยบาทไม่เกินนี้นะครับ นะแยกง่ายๆครับ ถ้าถ้าไปเจอเหรียญที่มีแว่นตา หลวงปู่สวมแว่นตานะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญนั้นจะมีราคานะครับ ผ่านไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นสายใต้บ้างครับ นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์แต่ผมไม่ทราบพิมพ์ทราบบล็อกนะครับ อาจจะเป็นเสริมใหม่หรือว่าตรงปีไม่แน่ใจนะครับ เห็นก็เหรียญไม่แพงครับ เขาแถมมาให้ก็ หยิบมาก่อนนะครับ เพราะว่าดูหน้าตาก็ ไม่เหมือนกับ บล็อกที่เขาเล่นกันนะครับ นี่ก็ หลวงพ่อสงฆ์นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะเดี๋ยวลองแกะดูเลยนะครับ ผมเองก็ ยังไม่แกะเหมือนกันครับ เดี๋ยว แกะดูเลยว่า จะเก๊จะแท้จะบล็อกไหนเห็นสวยดีก็ก็เลยหยิบนะครับ เพื่อนๆท่านใดทราบก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าเป็นรุ่นปีไหนนะครับ แท้ไหมครับ หรือว่า ของเลียนแบบหรือออกต่างวัดฮะยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ แต่ผมดูความคมชัดก็ผมว่าพระก็คมนะครับ มีติดกระไหลทองด้วยนะครับเนี่ย นี่ฮะ วัดสารลอย ก็ ใต้ฐานก็มีอุดอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะสวยดีนะครับ ก็ หยิบมาหลักร้อยกลางๆนะครับ ก็พร้อมกันสองเหรียญนี้นะครับ แล้วก็สายลึกลับซับซ้อน ไม่รู้พระอะไรครับ <laughs> เห็นเก่าดีก็หยิบมานะครับ อาจจะเป็นของเล่นหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่ามีใครทราบก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับนะฮะ เผื่อตรงสายใครนะครับ นะฮะ แต่ผม พระค่อนข้างจะแกร่งนะครับนะฮะ นี่ ผมก็ไม่ทราบแล้วครับ เสียงดังกังวานดีครับ แกร่งใช้ได้ครับ โอเคครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับที่ได้มานะครับ พระสมเด็จก็น่าจะเป็นทำแจกนะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลนะครับ พระกฐินต้นวัด ศีล ศีลขันธารามครับ จังหวัดอ่างทอง ก็ อาจจะไม่มีราคานะครับ แต่ว่าชอบก็เก็บนะครับ เพราะว่าเขามาให้องค์ องค์ละยี่สิบบาทนะครับนะฮะ ก็หยิบมาก็นี่นะฮะ หยิบมาก็ อย่างนี้ก็ สามองค์ห้าสิบเนี้ยครับเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงครับ นี่ฮะก็วันว่างๆวันหยุดก็มีประมาณนี้แหละครับ ไปไหนไม่ได้ช่วงฝนตกนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลงให้ชมอีกครับผม สวัสดีครับ